วันนี้หลินข้านคอยกำชับเจ้าชวินอยู่ตลอด ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่เธอจะเปลี่ยนคำพูดออก ซึ่งข้อนี้ก็เตือนสติฉันด้วย
อะไรเหรอ
มีบางคำพูดที่หลินข้านอาจพูดตรงๆไม่ได้ อาจมีแค่ฉันที่พูดเท่านั้นถึงจะเหมาะสม เจ้าชวินอาจไม่ได้ใส่ซื่ออย่างที่คุณคิด
งั้นคุณว่ามาเธอซับซ้อนมากแค่ไหน
นอกจากความเป็นไปได้ที่มีผู้บงการคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง เราก็ไม่ตัดความเป็นไปได้อื่นๆออก บางทีคนที่แจ้งตำรวจก็คือเจ้าชวิน เป็นเธอที่วางแผนฉากนี้
เธอรายงานว่าตัวเองเป็นชู้กับชายที่แต่งงานแล้ว ยุให้ตำรวจมาสอบปากคำตอนดึกๆดื่นๆแล้วพาตัวกลับไปที่โรงพักทั้งตรวจร่างกายแล้วก็จดบันทึก <laughs> เธอมีเจตนาอะไร
เจตนาให้ทั้งโลกรับรู้ แจ้งความเท็จถูกแฉจริง เปิดเผยความสัมพันธ์รักของคุณกับเธอสู่ภายนอก บีบบังคับคุณให้หย่า สุดท้ายบรรลุเป้าหมายเลื่อนตำแหน่ง ต่อให้สุดท้ายเธอไม่บรรลุเป้าหมายนี้ แต่เธอก็ได้รับค่าชดเชยเป็นเงินจำนวนมากแม้แต่การชดเชยอื่นๆด้วยนะ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจไม่ใช่ของเธอสักหน่อย
แล้วหาคนโทรแจ้งตำรวจแทนเธอในเวลาที่เหมาะสมมันยากขนาดนั้นเชียวเหรอ
ตอนที่ตำรวจมาเธอหลบอยู่ในห้องน้ำ พอออกมาแล้วตื่นตระหนกยิ่งกว่าผมอีกนะ ผมเป็นเหยื่อเธอก็ด้วย
ใครบ้างที่เล่นละครแล้วเล่นไม่ครบชุด ดังนั้นคุณถึงเชื่อเธอสนิทใจขนาดนี้ ถ้าบอกว่าสถานการณ์นี้คือเธอที่วางแผนเป็นนางนกต่อ ถ้างั้นตำรวจและคนที่แจ้งตำรวจก็คือหมากที่เธอใช้เสร็จก็โยนทิ้ง คุณก็คือตัวละครสำคัญของเรื่องนี้
เอานะ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยเป็นไปได้ในทางทฤษฎี ในความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย
งั้นเราก็คอยดูแล้วกัน ว่าสุดท้ายแล้ว ความจริงคืออะไร
คุณต้องรับปากฉันเงื่อนไขหนึ่ง คุณรับปากแล้ว ฉันจะให้ความร่วมมือรับมือกับวิกฤตนี้
เงื่อนไขอะไร
อย่าค่ะ
หย่าเหรอ เราจะหย่ากันได้ยังไงอ่ะ
ทำไมเราจะหย่ากันไม่ได้ล่ะ
การไม่หย่าคือข้อตกลงของเราไม่ใช่เหรอ
เป็นเพราะถึงตายคุณก็ไม่ยอมให้หุ้นภายใต้ชื่อของคุณถูกฉันแบ่งไปครึ่งหนึ่งทำให้คุณสูญเสียหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งและตำแหน่งควบคุมคนของจริง ส่วนฉัน เลือกที่จะเข้าใจ และไม่เคยยืนกรานที่จะหย่าเท่านั้นเอง ถ้าคุณเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นข้อตกลงก็ใช่
ผมไม่ปฏิเสธว่าเพื่อปกป้องบริษัทคือเหตุผลที่ผมไม่หย่าแต่มันไม่ใช่เหตุผลเพียงหนึ่งเดียว เพราะเรามีลูกชายด้วยกันอีกอย่างรูปแบบการแต่งงานของเราเนี่ยก็อยู่ด้วยกันอย่างสบายใจหลายปีมานี้อยู่ด้วยกันอย่างสงบการแต่งงานของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเนี่ย
คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของเรา มันอยู่กันด้วยความสงบอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่เราแต่งงานได้ปีที่3ฉันก็พบว่าคุณนอกใจฉัน จนถึงตอนนี้ฉันนับไม่ได้แล้วว่าคุณนอกใจไปกี่ครั้ง คุณนับได้ไหม คุณเคยอยู่ในกรอบบ้างไหม จนถึงตอนนี้ ข่าวนอกใจของคุณแพร่สะพัดไปทั่ว ราคาหุ้นดิ่งลง ยังกล้าเรียกการแต่งงานของเรา ว่าอยู่ด้วยกันอย่างสงบไม่มีปัญหาได้อีกแล้ว
แต่การแต่งงานของเราไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวมันยังแบกรับบริษัทมหาชนด้วย เราไม่ใช่แค่สามีภรรยากันแต่ยังเป็นประธานแล้วก็รองประธานด้วยนะ โดยเฉพาะส่วนของบริษัทย่อยที่แบ่งเข้าตลาด อำนาจการควบคุมของบริษัทจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้จะหย่าในตอนนี้ได้ยังไงกัน
เวลาก่อนเข้าตลาดก็หย่าไม่ได้ เวลาหลังเข้าตลาดก็หย่าไม่ได้ บริษัทแบ่งเข้าตลาดก็ยังหย่าไม่ได้อีกดังนั้น การแต่งงานของฉันผูกมัด รวมกับตลาดหุ้นเอาไว้แน่นสินะ ฉันก็ไม่มีโอกาสหย่าไปตลอดกาลละมั้ง สิ่งที่ทำให้เราสองคนผูกมัดอยู่ด้วยกันไว้แน่นแบบนี้ไม่ใช่ความรัก แต่คือผลประโยชน์ทางธุรกิจ
คุณเจ้า ผมยังมีเรื่องขอร้อง ผมอยากเจอเจ้าสินเร็วๆวันนี้เลย
จำเป็นด้วยเหรอคะ คุณต้องรอบคอบหน่อยนะ
ผมรู้ผมจะระวังนะแต่ผมต้องเจอเขาให้ได้
ผมไม่เห็นด้วย ตอนนี้ ใครจะรู้ว่าคุณใช้ทั้งไม้แข็งไม้อ่อน บีบให้สุดท้ายเธอกล้ำกลืนฝืนทนจำยอมรับการจัดการของคุณ
ผมต้องเจอเขาให้ได้ คุณเจ้า ที่ผมไปพบเจ้าสวินผมจะบอกคุณทุกอย่าง คุณจะได้เห็นกับตาว่าเขาจะพูดยังไงกับผมบ้าง ผมได้ขู่บังคับเขาหรือเปล่า อีกอย่าง คุณก็คงจะได้เห็นตัวตนจริงๆของเจ้าสวินเพื่อจะได้รู้ความจริงไม่ใช่เหรอ แต่คุณจะเผยตัวไม่ได้ ถ้าคุณอยู่ที่นั่นด้วย ที่ได้เห็นอาจไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเจ้าสวิน
ประธานเฉิง สะดวกคุยด้วยหน่อยไหมคะ
รู้ไหมทำไมบอกให้คุณมาที่นี่ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวคุณสบายใจได้ที่นี่ปลอดภัยมาก กระเป๋า ไม่ต้องกลัวนะ ขอโทษนะ ขอโทษ ที่รีบร้อนเรียกคุณมา มีสองเรื่องที่รอไม่ไหว เรื่องหนึ่ง คือมีเรื่องที่อยากจะถาม อีกเรื่อง คือมีเรื่องที่ต้องแก้ไข เช้าวันนี้ พ่อคุณมาที่บริษัท
พ่อมาหาคุณ
ใช่ มาหาผม
ไปหาคุณทำไมคะ
เขามาต่อยผม แต่ต่อยไม่ได้หรอกมีรปภ.ขวางเอาไว้แต่ท่าทางน่ากลัวมาก ผมเลยเชิญเขาขึ้นไปบนตึก เขาบอกว่า เขามาขอคำอธิบายแทนคุณ คุณบอกผมสิทำไมตอนที่พวกเขาถามคุณว่าผมได้ข่มขืนคุณไหม คุณพยักหน้าล่ะ คุณบอกพ่อแม่คุณว่าผมข่มขืนคุณเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่จริงๆเหรอ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้พูดแบบนี้กับใครเลย กับตำรวจ กับพ่อแม่ก็ไม่เคยพูดค่ะ
มานี่ มานี่สิ คุณบอกผมหน่อย คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีตอนไหนบ้างที่ผมเคยบีบบังคับคุณ เคยทำร้ายคุณ มองผมสิ
ไม่มีเลยค่ะ
เสียงดังหน่อยผมไม่ได้ยินมองผมแล้วพูด ผมเคยทำร้ายคุณเคยบังคับคุณไหม
ไม่เคยค่ะ
คุณแน่ใจเหรอ แน่ใจไหม
ฉันแน่ใจค่ะ
มา ผมรู้ คุณไม่มีทางพูดแบบนั้นหรอก บอกผมสิ ทำไมคุณถึงต้องพยักหน้าด้วย คุณพยักหน้า สร้างความเข้าใจผิดให้พวกเขา คุณก็รู้ว่ามันจะนำความยุ่งยากมาให้ผม
จู่ๆฉันก็ถูกผลักไปอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมาย ทุกคนถามฉัน ทุกคนบีบบังคับฉัน ฉันไม่รู้จะตอบพวกเขายังไง และไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับพ่อแม่ยังไง
เอาละเอาละไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วฟังนะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมจัดการเอง ไม่ใช่แค่คุณ รวมถึงพ่อแม่คุณด้วย ผมจะจัดการให้เหมาะสมจะไม่ให้พวกคุณต้องได้รับความเสียหายอะไรอีกเชื่อผมนะว่าผมทำได้ เพิ่งจะผ่านมาแค่30กว่าชั่วโมงเองเพิ่งจะรู้สึกเหมือนผ่านมาเป็นศตวรรษแล้ว ปฏิกิริยาลูกโซ่เรื่องที่เกิดขึ้นมันเยอะเหลือเกิน ผมจะต้องเจอแต่เรื่องกดดัน ถึงขั้นที่ อาจจะหย่า
เจ้าสวินฉันหลินข้านนะ ฉันอยากคุยกับคุณหน่อย
วันนี้ไม่มีทางรับปากคุณ และไม่เซ็นชื่อด้วย
เราไม่คุยเรื่องสัญญา ฉันแค่อยากเยี่ยมคุณค่ะ หน้าสุดท้ายของสัญญามี ID WeChat ของฉันกับเบอร์มือถือ ถ้าคุณอยากคุยกับฉันแล้วก็
ในเมื่อชะลอเรื่องแก้ไขสิทธิผู้ถือหุ้น ในสายตาสาธารณชนและบริษัทคุณก็ยังเป็นประธานผู้มีสิทธิ์ในการโหวตที่ถือหุ้น 28% และใช้สิทธิ์อีก 12% แล้วทำไมฉันต้องเซ็นสัญญา ห้างหุ้นส่วนใหม่ด้วยล่ะ รอจนถึงขั้นตอนการโอนสิทธิผู้ถือหุ้นอีก 7.8% มาเป็นชื่อของฉัน ถึงตอนนั้นค่อยเซ็นก็ได้
ได้เลย ให้ทนายคุณประสานกับหลินข้าแล้วกัน
ไม่ต้อง ให้หลินข่านมาหาฉันได้เลย
ได้ ตามใจ
คุณยอมหย่า งั้นฉันก็ควรจะทำอะไรเพื่อช่วยคุณหน่อย แสดงละคร ว่าไม่ทอดทิ้งแน่นอน
ส่งให้คุณแล้ว